ความร่วมมือระหว่างธนาคารกรุงไทยกับ Fidelity นะครับจะยกระดับความเชื่อมั่นให้ฝั่งผู้ขายคือพนาคานของธนาคารกรุงไทยและของลูกค้าเองนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงมั่นคั่งและยั่งยืนครับ